ราชการ อาจารย์ทุกรูปนะครับ ตลอดสิบสี่วันนี้ก็ ดีใจที่ได้มาบริการคณะ ของสันติอโศก ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่
หก
ครั้งที่หกแล้ว ทุกครั้งก็ มีโอกาสได้มาบริการก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะว่า เห็นว่าคณะของสันติอโศกคือทำงานเพื่อสังคมส่วนรวม อันนี้คือจุดสำคัญ ปกติ คน ทั่วไปมานี่เขาก็ จะไม่มาติดต่อ แล้วก็บางทีเราติดต่อมาเราก็บอกว่าไม่ว่างแต่ ว่า คณะนี้เป็นคณะพิเศษ หรือไม่ก็ คณะของครูบาอาจารย์แล้วก็ทางคณะธรรมยุทธ์เขา คณะเจ้าคุณอะไรมานี้ก็ให้การบริการ ก็ถือว่ามาอยู่ไต้หวันนาน ก็ต้องให้การบริการ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่า อยู่เมืองไทยอาจจะขับรถไม่ได้อะไรไม่ได้ <laughs> ก็อีกเป็นอีกเรื่องนะนะแต่ว่าอยู่ไต้หวัน ก็ มีโอกาสได้บริการพวกเราอย่างนี้ก็ถือว่า โชคดีแล้วก็หวังว่าพวกเรา ที่ได้มาศึกษาความรู้เหล่านี้นำไป ช่วยเหลือสังคม ยิ่ง ได้มากขึ้นกว่า ที่ผ่านๆมาเพราะว่าความรู้เหล่านี้นี่เมืองไทยอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นที่เราได้มาเก็บเล็กผสมน้อยไปนี่อาจจะ สำหรับ เราคิดว่าอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยแต่ว่ากลับไปเมืองไทยเป็นคุณอาจจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก มันก็ตลอดสิบสี่วันนี้อาตมา อาจจะทำอะไรผิดพลาดก็ต้อง <laughs> ขออภัยด้วย ขออภัย อาจจะบริการไม่เต็มที่หรือว่า อาจจะขาดตกบกพร่องอะไร อย่าง <laughs> นี้ก็ต้องขออภัยด้วย สิ่งที่ไม่ดีก็เก็บไว้ที่นี่ก็แล้วกันนะ
สิ่งที่ไม่ดีก็อีเมลมา
<laughs> ก็หวังว่าคงจะได้บริการไปเรื่อยๆ คงจะไม่เป็นครั้งนี้ครั้งเดียวไม่เป็นครั้งสุดท้าย
ก็หวังว่าท่านจะไม่รีบไปอเมริกา
<laughs> ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านแค่นี้
เดี๋ยว
สาธุ
ก็อีกนิดเดียวค่ะ